สวัสดีค่ะ FC มาช่วยกันทอดขนม ขนมกำลังขึ้นสวยๆเลยค่ะ อากาศร้อนขึ้นสวย ถ้าหน้าหนาวไม่ค่อยสวย ถ้าหน้าร้อนเนี่ยสวย หน้าฝนก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ขึ้นมากแป้งก็ตายครับ
ใช่ก็ให้กำลังก็ดี ขึ้นมากปล่อยให้ขึ้นมาก แป้งตายมันจะทอดแล้วมันจะไม่สวยแบบนี้ มันจะเหี่ยว อันนี้สวยกำลังดีค่ะ สวยกำลังดี
ชิ้นใหญ่ๆครับ
อ้วนๆเลยค่ะ 5 บาท 5 บาท ใครสนใจติดต่อได้นะคะ เอาไปเลี้ยงงานได้ทุกเทศกาลนะคะ งานต่างๆทุกอย่างได้หมด 5 บาทชิ้นเบลเลอร์
ที่ ไปขายบางทีลูกค้าที่มาจากกรุงเทพ เขาก็ถามนะ เอ๊ะทำไมขายถูกจังครับผม5 บาทก็ถูกแล้ว
แม่น้องอาร์มไม่ได้กำไรมาก กำไรพออยู่ได้ พอได้เลี้ยงเด็กๆ
พูดจริงนะครับ ชิ้นละ5 บาทนี่ยังมีคนต่อเลยนะ <laughs> แล้วก็ต่อ5 ชิ้น 20ด้วยนะ
เมื่อวานพอบอกว่าชิ้นละ5 บาทเดินหนีเลย
เป็นยังไงก็ไม่รู้นะคนเดี๋ยวนี้
บอกว่า5 บาท อุ้ย
ที่อื่นเขาขึ้นกันหมดแล้วนะ
แพงเดินหนีเลย
ขึ้นนี่ อย่างต่ำก็7 บาท 10 บาท
ใช่ใช่
แต่สมัยที่ผมกับแม่น้องอาร์มทำอยู่กรุงเทพ จะขายชิ้นละ10 บาทนะ
ยังขายดีเลย10 บาท
ใช่ ขายชิ้นละ10 บาทโอ้โหขายดีขายดีมากนะ ขายอยู่ห้าง ตั้งหัวเสงตั้งไอ้พาต้าปิ่นเกล้า โลตัสปิ่นเกล้า งามวงวาน บางลำพูสนามหลวง
ใช่ต่อข้าวสาร
แต่ก่อนห้าง หนองบัวลำพูอยู่แถวสนามหลวงนะ ไอ ถนนข้าวสารเนี่ยที่กรุงเทพเนี่ย ตอนนั้นยังไม่เจ๊งนะ ตอนนั้น ไฟยังไม่ไหม้ไงขายดีนะแม่น้องอาร์มก็จะขายนะขายดีนะ
ใช่
ขาย
ส่วนมากต่อข้าวสารบางลำพูฝรั่งเยอะ
ขายให้ พวกฝรั่ง
ใช่ ฝรั่งซื้อดี ฝรั่งนะกินแต่โดนัทนี่แหละ
มากินใกล้ๆกัน
โดนัทกลมๆ ฝรั่งชอบโดนัท
ก่อนขายอยู่ห้าง หนองบัวลำพูตอนที่ยังไม่เจ๊งนะ ขายดีครับ
สวยไหมสวยไหม ขนมแม่น้องอาร์มสวยไหม FC สั่งได้นะ โดนัทช็อกโกแลตก็มี จะเอารูปไหนแบบไหน
ก่อนทำอยู่กรุงเทพก็
สั่งแม่น้องอาร์มได้นะคะสวยไหมคะ
เนี่ย แต่ก่อนทำอยู่กรุงเทพนี่ก็ทำไปทำไปขายไปนะ ไม่ได้ทำไว้แบบนี้นะคือ ทำขายแล้วขึ้นหน้าร้านเลย
ทำสดๆใช่ทำสดๆทำไปขายไป
ทำสดๆเลย ทำ เนี่ยทอดไป ขายไป
ร้อน
ไหนขายหมดก็ทำต่อ
ๆค่ะ
อย่างเช่นขายโดนน้ำตาลหมดนี่ก็ทำโดนน้ำตาลขึ้นหน้าร้านใหม่
ใช่
สอดไส้หมดก็ทำขึ้นทำเติมขึ้นเรื่อยๆไง ตอนที่ทำกรุงเทพ ทำเติมขึ้นเรื่อยๆแต่ขายตลาดนัดนี่
ดูว่าอะไรมันหมดบ้าง ไม่ได้
มันจะเอาไปทำไม่ได้อะ <laughs> เพราะเวลามันเร่งรีบไง
3 ชั่วโมงเอง
ขายตลาดนัดนะ
คนหมดแล้ว
ขายตลาดนัดมัน แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าขายกรุงเทพขายตั้งแต่เช้าขายตั้งแต่9 โมงเช้านู่นยัน2 ทุ่ม 3 ทุ่มขายทั้งวัน
ใช่
ขายได้ขายดีอะ แต่ก็เสียดายนะ อยาก กลับไปขายกรุงเทพเหมือนเดิมอะ แต่ มันกำลังไม่ไหวอะ มันต้องใช้ทุนเยอะ แต่นี้อะไรก็แพงอะค่าที่ค่าอะไรก็แพงขึ้น
ใช่
ตอนนี้แพง ล็อกหนึ่งกรุงเทพตอนนี้ นะในห้างนะล็อกหนึ่งอะเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่า40,000นะ 3-4 หมื่นนะ ล็อกหนึ่งเดือนหนึ่ง
แพง
ค่าเช่า แต่ก่อนไม่แพงแต่ก่อนแค่ 6-7 พันเนาะ
อย่างนี้
ก่อน 6-7 พันเอง ตอนนี้ขึ้นมาโหเยอะ ก็ กลับจากกรุงเทพมาหลายปีแล้ว มา เท่าไหร่ กี่ปีวะโอ้
หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วนะ
มาทำเองอยู่บ้าน
ก็เลยมาทำ
อยู่บ้านนอกเรา
ขายบ้านนอก ขายอยู่แถว บ้านนอก
กรุงเทพมัน
ราชบุรีมันก็บ้านนอกอะนะ
กรุงเทพมันรถเยอะ
ก็ชาวไร่ชาวนานะ ก็มีโรงงานบ้าง มี มันก็จะขายแพง พวก ชาวสวนมะพร้าว
ใช่
ถ้าไปทางนู้นนะทางแม่กลองสวนมะพร้าว
กรุงเทพรถเยอะแออัด
มันก็ ขายแพงขายไม่ออกอ่ะ ขาย ถ้าขายแพงมันไม่ได้ตังค์อ่ะ
ใช่ก็เลยขาย5 บาท
ขายไม่ออกเลยแหละไม่ใช่ไม่ได้ตังค์ขายไม่ออกเลย อาจจะได้น้อย
นอกเราเนี่ย
ใช่ แล้วถ้าเราทำขายไป ถ้าขนมเหลือมันก็ขาดทุนเพราะมันขายไม่ออก
อืมใช่
แต่ถ้าเราขายราคานี้นะขายเนี้ยถ้าเราขายหมดเราก็ได้กำไร ได้กำไรไม่เยอะก็ไม่เป็นไร ขอให้ขายหมดนะ
ขายหมดแล้วก็ดีใจแล้ว เป็นรางวัล
ตัวใหญ่ นี่ดูนะน้ำตาลชิ้นใหญ่ยัง น้ำตาลนี่ชิ้นใหญ่ไหม ชิ้นใหญ่อะ ขั้นตอนแรกก็ทำตัวน้ำตาลสอดไส้ก่อน เดี๋ยวก็ทำ พวกไส้นี้ทีหลังนี่อย่างเช่นไส้ นี่ไส้หมูหยอง เดี๋ยวทำทีหลังก็ทอดทีหลัง
ทำรูปร่างไว้ก่อน
ใช่ทำเนี่ยรูปร่างเดี๋ยวทอด
มีหมูหยอง